ได้รถข้างทั้งบนหมดวันนี้ลมไม่แรง <laughs> โอ้ยคนอยู่ทางบนได้หมด <laughs> คนอยู่ทางบนได้หมด อ้าวเพชรลาพันธ์ ผสมมาเลยได้เลยเพชรลาพันธ์ ไหวห้าร้อยยังไม่มานะเนี่ย สงสัยไฟห้าร้อยยังไม่มา วันนี้ไม่มีลมนะตกไกลๆ <laughs> อ่าเพชรลาพันธ์เดี๋ยวโยมหล่อพระแล้วจะไปสนุกสนานกับเพชรลาพันธ์เด้อ เตรียมโหมลงได้เลย ยังไม่หมดหรอกโยม แต่พวกพอสนกันรอแค่นี้ก่อน อย่าลืมไปสนุกสนานกับเพชรลาพันธ์ทั้งรอบสองรอบเด้อโยมยังค่อยแยกย้ายกัน นั่น ลมไม่ไปไหนแล้วลมเห็นใจคนอยู่ข้างบนเลยหันไปแต่ตรงนั้น <laughs> สนุกสนานจะชิงกระตังเลยเลยเนาะ <laughs> ยังไม่หมดนะนี่ฉันว่ายังไม่หมดนะนี่ ก็กลัวก็สนกันหรอ อ้าวเพชรลาพันธ์เตรียมโหมลงรอเด้อ เดี๋ยวพี่น้องที่รอพระจะไปสนุกสักรอบสองรอบ โรยให้แต่คนข้างบนเนาะ ลมมันนี่ไม่เป็นใจคนอยู่ข้างล่างเลย <laughs> มาแล้วมาแล้ว ไหนแบ่งลอยไปมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วแบ่งแดงมาแล้ว แบ่งแดงมาแล้วโอ้ข้างหลังคาเอามาแล้ว <laughs> โอ้โห คุ้มค่าแล้วนะยอมเดิม ไม่คุ้มค่าหรอกเดี๋ยวมันจะ ตะปูตำหนามเหี่ยวระวัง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  ยอมระวัง <laughs> พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไม่คุ้มค่า แบ่งลอยอยู่บนหลังคาน่ะ หมดแล้วหมดแล้วไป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  <laughs> ไหนโทรศัพท์นั่นเนี่ยท่านบอกโทรศัพท์นี่ตกเดี๋ยวของใครนี่โทรศัพท์ดากระเป๋าดาแว่นดา มารับกันฉันเด้อนี่ นี่มีโทรศัพท์มีแว่นตามีกระเป๋า ของใครตกมารับเด้อฉันบอกระวังโทรศัพท์ระวัง